หนูหิวมากๆเลย แล้วผู้เข้าแข่งขันคนที่สามอะ ดูเหมือนจะเป็นเขานะ หวัดดีผมชื่อโรบอท มาเริ่มทำอาหารกันเลย โรบอท โอเค งั้นแบบทดสอบแรกก็คือเค้กเจ๋งต้องสุขแน่นอนที่ได้เห็นโรบอททำอาหาร ก่อนอื่นต้องเลือกเค้กที่ผมต้องการจะทำ ที่ซึ่งเค้กเหล่านี้จะถูกสร้างโดยปัญญาประดิษฐ์ นี่แหละเค้กสมบูรณ์แบบ ก่อนอื่นผมต้องการที่วางเค้ก และเอาชั้นเค้กช็อกโกแลตมา วางไว้ที่บนขาตั้ง และก็หล่อลื่นด้วยครีม บีบครีมเยอะๆ เพื่อให้เค้กชุ่มฉ่ำ และต่อไปผมต้องการน้ำเชื่อมช็อกโกแลตซิลเวอร์ ดูสิ ออกมาน่ากินแค่ไหน แต่ว่าแค่นี้ยังไม่หมด จากนั้นเราต้องการ ตาที่น่ารัก ผมเป็นคนทำเองทำมาจากฟองดอง และต้องมีรอยยิ้มที่มีความสุข มีหู หูของโรบอทสามารถรับสัญญาณในคลื่นความถี่ที่ซับซ้อน และผมยังทำมือให้โรบอทของผมด้วย โอ้โห น่ารักจัง ยังไม่หมดแค่นี้ ผมมีเค้กป๊อป ต้องส่งกระแสไฟให้กับเค้ก เยี่ยมมาก ทีนี้ก็เสียบเข้าไปที่เค้กโรบอทของเรา และมันจะรับสัญญาณต่างๆได้ โรบอทพอใจ เชฟ คุณคิดอะไร โรบอทน่ารัก ฉันแสดงให้นายเห็นศิลปะการทำอาหาร แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากใช้เครื่องกดสกิทเทิลหลากสี ฉันต้องการเลือกกว่าทุกสีเลย และจากนั้นเอามาตกแต่งเค้กด้วยสกิทเทิลในสไตล์สายรุ้ง ใช่ สมบูรณ์แบบ ทีนี้ฉันต้องการขวดนูเทลล่า แต่ว่ามันเปิดไม่ได้ โรบอทช่วยหน่อยได้ไหม แน่นอนครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ผมต้องการกำจัดฝา แสงเลเซอร์ทำงานได้ผล ทีนี้ก็เปิดได้แล้ว ขอบคุณนะโรบอท นายทำได้ดีมากเลย เอาล่ะ ราดนูเทลล่าลงไปที่เค้ก โอ้ใช่ สมบูรณ์แบบ และจากนั้น เราใช้ฉลากของลูกกวาดที่มอลลี่ชื่นชอบ และก็แปะไว้ข้างบน ออกมาสวยงาม ใช่ เค้กของเชฟออกมาสวยจริงๆ แต่ของฉันต้องดีกว่า บีบครีมสีน้ำเงินที่เค้ก ฉันจะทำเค้กรูปการ์ตูนสุดฮิต เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นเร็วๆนี้ เอาละทีนี้ต้องติดตา และจากนั้นเทคุกกี้ช็อกโกแลตชิพออกมาเยอะๆ ออกมาหมดเลย เค้ก monster ออกมาวิเศษเหลือเชื่อ อยากกินเองด้วยซ้ำ คุกกี้หกกระจายแต่แบบนี้ไม่สมควร มันคือขยะที่สกปรกสกปรก ต้องกำจัดด่วน เปิดโหมดพลังทอร์นาโด เพื่อดูดเศษอาหารทั้งหมดจากโต๊ะ โรบอททำอะไรอะโอ้โห เขาดูดคุกกี้ที่หกจากโต๊ะหมดเลย สุดยอดขอบคุณนะ มอลลี่ถึงเวลาชิมเค้กของเราแล้ว ว้าว เค้กของทุกคนดูน่าทึ่งมากเลย โอ้โห นี่มันเอลโมสีฟ้า หนูชอบสัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่ก่อนอื่นมาลองเค้กสายรุ้งกัน อร่อยจังเลย เอาล่ะทีนี้ก็มาลองเค้กเอลโมกัน คุกกี้สุดโปรดของหนู และเค้กก็นุ่มมากเลย เอาล่ะเหลือแค่ต้องลองเค้กของโรบอท ฮ่าเค้กไฟฟ้าแรงสูง หนูตัดสินใจแล้ว เอลโมชนะ จริงเหรอ ดีใจจังเลย ขอบคุณนะ เก่งมากครับเจส และครั้งนี้หนูอยากกินไก่ หนูหิวมากๆเลย เป็นไอเดียที่ดีมากมอลลี่ สุดยอดไปเลยครับ ก่อนอื่นผมต้องการไก่เทซอสแสนอร่อยลงไปเยอะๆ เพื่อให้เนื้อไก่ชุ่มฉ่ำกระจายซอสให้ทั่วไก่และส่งไปที่เตาอบ มันสะดวกมากเพราะผมมีเตาอบในตัว เรียบร้อย ทีนี้ก็เอาออกมาได้ โอ้โห ไก่สุกได้สมบูรณ์แบบ ออกมาดีกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก ทีนี้ผมต้องการผัก เชฟหลบหน่อยครับ ขอบคุณ โอ้ ฉันต้องการมะเขือเทศพอดี เอาลูกสีแดงออกไปก่อน เราจะหั่นลูกสีเหลืองเป็นชิ้นๆ ทีนี้ฉันต้องการกระดาน เราจะบีบซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไป และจากนั้นก็เรียงมะเขือเทศลูกเล็ก และแน่นอนก็ไก่แสนอร่อย นี่คือการจัดจานที่ที่สุดเหมือนในร้านอาหารที่แพง โรบอทช่วยหน่อยได้ไหมทำให้ไก่สุกให้หน่อย แน่นอนไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เปิดระบบย่างไฟแรง ไก่จะเสร็จแล้ว เรียบร้อย ไม่นะ แต่มันไหม้หมดเลยนี่นะ มอลลี่ต้องไม่ชอบแบบนี้แน่ๆ โอ้โอ้กินให้อร่อย เย้ ไก่ของหนูพร้อมแล้ว สวยจัง นอกจากอันเนี้ย มันไหม้ชัดๆ หนูจะไม่กิน ส่วนจานนี้ หนูจะกินอย่างมีความสุขมาลองกันเถอะ กลมกล่อมมากเลย ออกมาดีงามมาก แต่ว่ามันหมดเร็วจริงๆอะ หนูยังไม่อิ่มเลย ดีนะยังมีไก่จานหนึ่ง กลิ่นหอมมาก มาลองขากันเถอะ วิเศษไปเลย โรบอทไก่ของเขาอร่อยที่สุด โรบอทชนะแล้วดีใจชนะชนะแล้วดีใจ และครั้งนี้หนูต้องการเครื่องดื่ม ได้เลยครับมอลลี่ เทน้ำผลไม้ที่อร่อยและเข้มข้นที่สุดออกจากหลอดทดลอง จากนั้นก็เทส่วนผสมลับ และนี่คือส่วนผสมลับที่ผมพูดถึง จากนั้นก็เหลือแค่ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หมุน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  อย่าเวียนหัวนะครับ ยอดเยี่ยม ทีนี้ก็เปิดฝาได้ เสียบหลอดและตกแต่งด้วยส้ม เท่านี้ก็ลองได้แล้วครับ ฉันก็มีไอเดียดีๆเหมือนกัน ฉันจะใช้น้ำอัดลมหลายๆรส แต่ก่อนอื่นผสมน้ำอัดลมทั้งหมดเข้าด้วยกัน และจากนั้นต้องเพิ่มขนมสุดโปรดของมอลลี่ ใช่ เธอต้องถูกใจมากแน่ๆ และสุดท้ายก็คือเมนทอส เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว ภัยคุกคามภัยคุกคามสิ่งนี้ต้องถูกทำลาย เริ่มกระบวนการทำลาย โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณนะโรบอทนายช่วยฉันไว้ แต่ว่าจะเอาอะไรให้มอลลี่อะ โอเคงั้นให้เธอดื่มโค้กธรรมดาก็พอ ยังไงก็อร่อยอยู่ดี ส่วนฉันทำมิลค์เชคจริงๆ เหลือแค่ต้องเทใส่แก้ว ดูสิออกมาน่ารักแค่ไหน และฉันทำมิลค์เชคหลากสีโดยใช้ผลไม้และก็ผลเบอร์รี่ต่างๆมอลลี่ต้องชอบทุกแก้ว โอ้โหเครื่องดื่มแตกต่างกันมากมาย แก้วนี้ก็ดูเจ๋ง แต่ว่านี่คืออะไรโค้กธรรมดาธรรมดา โค้กก็คือโค้ก ต่อไปมาลองน้ำแก้วนี้กันเถอะ น่าสนใจอ่ะ เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับหนู โอ้ยแปลกมากเลยหนูไม่ชอบแบบเนี้ย เอาล่ะยังเหลือน้ำแก้วสุดท้าย มิลค์เชคน่ารักน่ารักว้าว โอ้อร่อยจังเลย มันคือมิลค์เชครสผลไม้สุดเข้มข้นเชฟเป็นผู้ชนะ ใช่ฉันชนะ มอลลี่รู้ว่ามิลค์เชค และฉันอยากเริ่มด้วยโคคาโคล่าฉันหวังทุกคนจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ อะไรกันนี่มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ง่ายมากแล้วต้องทำอะไรอีกล่ะก็ใช่โค้กธรรมดาธรรมดาไปเลย แต่ฉันอยากดื่มมันแล้วก็เปิดมันเลยฉันคิดว่าอาม่าคงไม่ว่านะ อร่อย ฉันรักโคลาที่สุดเลย ให้ตายมันหมดแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสินะ ที่ฉันจะทำก็คือละลายช็อกโกแลต3แท่งในหม้อนี้เลย ใช่ต้องรอนิดหน่อยนะ ต่อไป ตอนนี้ก็เอ้ยเจ็บจังนี่มันร้อนมากเอ้ย เธอต้องใช้ถุงมือพิเศษนะ เอาไปใช้สิจะได้ไม่ลวกนะ ขอบคุณค่ะ งั้นตอนนี้ก็มาเทช็อกโกแลตเหลวในขวดกันเพื่อให้มันเหมือนโคลาธรรมดาเลยเอมม่าต้องไม่รู้แน่นอน แต่ยังไม่หมดนะ ถึงเวลาของลูกกวาด M&M แล้ว โอ้แต่ฉันจะเปิดมันยังไงเนี่ย เธอต้องเอาถุงมือออกก่อนนะ ใช่แล้วขอบคุณอีกครั้งค่ะคุณย่า แกะขนมแล้วก็ใส่มันลงไปเลย มันต้องออกมาอร่อยแน่นอนแต่ไม่มีประโยชน์นะ โคลามันไม่มีประโยชน์เลยบลูเบอร์รี่และน้ำผึ้งนั่นสิคนละเรื่องเลย หากเธอผสมมันเข้ากันเธอได้สิ่งน่ามหัศจรรย์อย่างแน่นอน ดูสิ สิ่งที่สำคัญคือต้องเขย่าให้เข้ากันล่ะ แบบนี้เลยแต่ย่ายังไม่เสร็จนะ ตอนนี้ก็เอาขวดนี้ไปใส่ในตู้เย็นเพื่อให้มันเย็นขึ้น เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาย่าถัก netting ระหว่างรอแล้วกัน นี่มันเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย เครื่องดื่มแบบนี้ควรทำจากส่วนผสมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เธอต้องเริ่มต้นในนูเทลล่าสีชมพู ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน ฉันจะทำขวดที่กินได้จากมันนี่แหละ ตอนนี้ก็มาใส่ไส้กันเลย อย่างเช่นทำจากวิปครีม สตรอเบอรี่ และก็เค้กนุ่มๆด้วยล่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอาชิ้นส่วนความงามมาประกอบกัน แทนกินให้อร่อยนะ โอ้ นี่มันยากเกินไป ส่วนฉันมีช็อกโกแลตโคลา นี่มันง่ายกว่าเยอะเลยล่ะ เดี๋ยวนะ แล้วคุณย่าอยู่ไหน ว้าวระหว่างรอย่าก็ถักเสื้อกันหนาวออกมาได้เลยล่ะตัวหนึ่ง โคลาของย่าพร้อมแล้วล่ะ ได้เวลาไปหาหลานสาวของย่าแล้วล่ะ โอ้ ย่าค่อนข้างแก่แล้วล่ะ ย่าลืมฉลากไปเลย แต่ย่าติดมันเดี๋ยวนี้ ได้เวลาลองโคลาแล้ว ฉันจะเริ่มด้วยอันที่ดูเหมือนต้นฉบับมากที่สุด โอ้ดูเหมือนว่ามีบางอย่างอยู่ข้างในด้วย ฉันหวังว่ามันจะอร่อยนะ โอ้ว้าวเจ๋งจังเลยมันคือ M&M แล้วก็อร่อยมากด้วยช็อกโกแลตอันเนี้ยโอ้ฉันชอบมาก ดีจังเลย แต่ยังเหลือโคลาให้เราอีก2 ขวดแน่ บางทีฉันจะลองจากตรงกลางแล้วกัน ว้าว มีบางอย่างข้นๆอยู่ข้างใน ฉันหวังมันจะอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ว้าว มันดูเหมือนน้ำเชื่อมหรืออะไรสักอย่าง น้ำผึ้งกับบลูเบอร์รี่ คุณย่ารู้ว่าฉันชอบอะไรมากที่สุดในโลก ก็อันสุดท้ายแล้ว มาลองชิมโคลาอันนี้กันเลย สีชมพูเย้ายวนที่สุดมาก โอ้ ดูเหมือนว่าสิ่งบางอย่างคล้ายกับเค้กอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวจะได้รู้กันหลังฉันตัดขวดด้วยมีด โอ้ แล้วมันคือเค้กจริงๆด้วย อร่อยสุดๆเลย รอบนี้เชฟโรชนะ นั่นมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะฉันคือมือโปรยังไงล่ะ ครั้งนี้ทุกคนต้องทำเบอร์เกอร์ให้ฉัน เบอร์เกอร์งั้นเหรอ ฉันมือโปรอยู่แล้วง่ายมาก เบอร์เกอร์ นี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ ใช่ซูซี่ไม่ฟังอะไรเลย ก็ดีนะ เราจะได้มีคู่แข่งน้อยลง เราเคยเริ่มทำจากเนื้อ แน่นอนย่าจะทำด้วยมือของย่าเอง ด้วยความรักที่มีต่อหลานสาวของย่า นอกจากย่าแล้วจะมีใครอีกบ้างทำเนื้อรูปหัวใจนะ โอ้ ได้เวลาทอดแล้ว เดี๋ยวย่ากลับมา เวอร์มากก็แค่เนื้อทอด ฉันทำขนมปังด้วยตัวเองด้วยซ้ำ นอกจากนี้ขนมปังแต่ละอันจะมีสีที่แตกต่างกันด้วยนะ เอมม่าต้องไม่เคยลองเบอร์เกอร์ที่สดใสแบบนี้มาก่อนแน่ ที่เหลือแค่ทำให้มันสุกละ เนื้อทอดของย่าหอมจังเลย เอมม่าต้องอดใจไม่ไหวแน่นอน ดีมาก หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเริ่มทำอาหารกันแล้วเหรอ ให้ตาย ฉันไม่มีเวลาแล้ว เราต้องสั่งเบอร์เกอร์จากแมคโดนัลล์เดี๋ยวนี้ แต่เอมม่าต้องรักมันอย่างแน่นอน ดีนะที่อาหารมาส่งอย่างรวดเร็ว และฉันทำเบอร์เกอร์ของฉันด้วยส่วนผสมนี้ทั้งหมดเลย ถ้าฉันจะขายมัน ฉันตั้งชื่อว่าเบอร์เกอร์ของซูซี่ ฉันคิดว่าเอมม่าต้องชอบแน่นอน ทำไมเธอต้องตื่นเต้นกับฟาสต์ฟู้ดแบบนั้นด้วย มันคนละเรื่องจากเบอร์เกอร์ของฉันเลยนะจากเชฟเนี่ย หลังจากเอมม่ากินมัน เธอต้องไม่อยากลองของคนอื่นแน่นอน พวกมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณแล้วก็สวยงามมาก และสีสันสดใส ดูสิ ทำไมเบอร์เกอร์ต้องสวยด้วย สิ่งที่สำคัญคือความอร่อยนะ และอันนี้ก็มีจิตวิญญาณของย่าด้วยนะ และย่าก็ปรุงด้วยความรัก ย่ารู้จักร้านของย่าดีที่สุด เธอต้องชอบเบอร์เกอร์ของย่าแน่นอน เริ่มจากอันไหนดีนะ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก โอ้ฉันจะกินอันนี้แหละเบอร์เกอร์สีสันสดใส ฉันหวังมันจะไม่ใช่แค่สวยนะ แต่ยังอร่อยด้วย ไม่เลวเลย แต่ฉันเคยลองเบอร์เกอร์ที่อร่อยกว่านี้นะ มาดูกันว่าจานกลางจะเป็นยังไง นี่มันกองอะไรกันเนี่ย ฉันต้องประกอบเองงั้นเหรอ ไม่ล่ะคุณย่า ย่าน่าจะประกอบมันเนี่ย นี่จานสุดท้ายแล้ว ดูน่ากินมาก ฉันบอกมันไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังอร่อยด้วยนะ โอ้ใช่ มันเหมือนทำมาจากทุกอย่างที่ฉันชอบของแมคโดนัลล์เลย เป็นเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุดในโลกนี้แน่นอน ซูซี่ยินดีด้วยเธอชนะแล้ว โอ้เย่ฉันบอกแล้วว่าเอมม่าต้องชอบกินแมคโดนัลล์เสมอ ทุกคนพร้อมสำหรับรอบถัดไปหรือยัง ครั้งนี้ทุกคนต้องทำแพนเค้ก ง่ายเหมือนปอกกล้วย ย่าทำแพนเค้กตั้งแต่เอมม่ายังเด็กแล้วล่ะ ย่าเลยรู้ว่าเธอชอบอะไร แน่นอนเราต้องเริ่มทำจากแป้ง แล้วก็นะ แป้งโดของย่าอร่อยที่สุด ผสมแป้งแล้วด้วยไข่แล้วก็นม จากนั้นมันจะออกมาเป็นแป้งโดดีๆได้ เขาเลิกใช้ตะกร้อมือเป็นล้านปีแล้วค่ะคุณย่า เดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์พิเศษกันแล้ว เราต้องใส่ส่วนผสมทั้งหมดในชามนี้
หืม
แต่ก็นะ ฉันไม่ชอบนมเลยจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเป็นโคล่าก็คนละเรื่องเลย แล้วทำไมไม่ใส่ทุกอย่างที่เอมม่าชอบมากๆในแพนเค้กนี้ล่ะ เช่นลูกกวาดสกิโต้ เราต้องไม่ลืมโดริโต้ด้วยนะ และมาร์ชเมลโล่เล็กน้อยก็ไม่เสียหาย ตอนนี้ก็แค่ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน เครื่องนี้น่าจะเอาอยู่ ฉันแน่ใจว่าไม่น่ากินแน่นอน และฉันเพิ่งได้ผสมแพนเค้กที่ยอดเยี่ยมออกมาล่ะ แน่นอนอร่อยสุดๆด้วย ตอนนี้ฉันจะใส่ลงในเข็มฉีดยาพิเศษ แล้วฉันจะบีบลงในกระทะเลย ดูเหมือนว่าคุณย่าจะเบื่อแล้ว นี่ คุณย่ายังอยู่กับเราไหมโอ้โอ้จริงด้วยย่าเพลินไปหน่อยนะ ได้เวลาทอดแล้ว เอมม่าชอบหมี ทำไมไม่ทำแพนเค้กน่ารักน่ารักที่เป็นหน้าหมีให้เธอล่ะ ว้าว ฉันไม่รู้เลยเนี่ยว่าทำแบบนั้นก็ได้ แต่ทำไมต้องวุ่นวายด้วย แค่เทแป้งลงไปในกระทะให้หมดเลย รอนิดหน่อย แล้วก็กลับด้าน ซูซี่ แม้แต่หมาก็ไม่กินนะสิ่งเนี้ย แพนเค้กของฉันคนละเรื่องเลย และมันจะยิ่งอร่อยมากขึ้น เมื่อฉันใส่สตรอเบอรี่สดๆ แล้วก็กล้วยหวานๆลงไป แล้วก็เสียบไม้ที่ทำให้กินได้สะดวกด้วยล่ะนะ และเราต้องไม่ลืมไซรัปรสช็อกโกแลต มันจะทำให้ทุกอย่างอร่อยมากขึ้น แน่นอนมันน่าสนใจ แต่ยังไงเอมม่าก็เลือกหมีอยู่ดี โดยเฉพาะถ้าราดด้วยวิปปิ้งครีมนะ และลูกเบอร์รี่กลายเป็นจมูกเล็กๆ โอ้ น่ารักจังเลย และช็อกโกแลตอันนี้ ย่าทำตาแป๋วให้หมีเลย ทุกคนทำเสร็จแล้วเหรอ เป็นไงบ้าง ทำไมแพนเค้กของฉันถึงติดกระทะเนี่ย เอมม่าเธอกินแบบนี้ได้ใช่ไหม แบบนี้อ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ กินให้อร่อยนะ โอ้ สวยจังเลย ยกเว้นแพนเค้กจานที่3อ่ะ นี่มันคืออะไรกัน ดูเหมือนว่ามันถูกเคี้ยวแล้วก็ถุยออกมาเลย โอ้น่าขยะแขยงจัง ฉันจะไม่กินแพนเค้กนี่เด็ดขาด แล้วมันยังเหม็นด้วย ให้ตาย มันจะฆ่าฉันด้วย ไม่นั่นมันแย่มาก ได้เวลาลองแพนเค้กชิ้นเล็กๆเสียบไม้นี่แล้ว
Wow.
อร่อยจัง ฉันชอบนะ ตอนนี้ก็ถึงตาของหมีน้อยสุดน่ารักแล้ว ดูสิพวกมันน่ารักขนาดไหน และยังอร่อยมากด้วย คุณย่าทำแพนเค้กออกมาได้ดีที่สุดเลย ยินดีด้วยชัยชนะเป็นของคุณย่าค่ะ บอกแล้วว่าย่ารู้จักหลานสาวของย่ามากที่สุดนะ